อ่า
นี่เอาเขียนผีมาเขียนนี่ว่าเดียวหกห้าศูนย์เอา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 ทูบผีเขียน
อืม
โอ
ครับผม้
เก้าศูนย์
ครับ อืม
เก้าศูนย์
แม่นี่
อืม
สองอัน
อืม
อืม
หอกในนาเด้อบอกคนออกไป
อ่า
โอ
เยี่ยม้
ครับผม
อ้าวงวดที่ผ่านมา
ครับหลักฐานยืนยันครับอยู่ซีครับผม
อ่า งานนั่งครับ
นี่เขาจะได้เผาสิ่งใช่ไหม
อืม
เสือกนี่คือหมาหอนมันบ่ปู
เสียบนี่ขึ้นว่าเอาเสีย
โอ้เอามานี่หมาหอนเลย
แล้วเส้นมาหัวนี่นะ
โอ
อ้ืม
เฮ็ดอยู่คุ้มแพ้มันออก
อ่ะ
มาหอนเลย
อืม โอ
โอ้้
คนช่วยสั่งไปเห็ด
ครับผม
อ่ะ
ว่าบ่ายสามบ่ายสองทุ่ม
อืม โอ
อืม้
อืม
เฮ็ดเลย
อืม
เรียกหกศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม
โอ้
ไปว่าอย่าลืมเรื่องหกศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม
อืม
เก้าศูนย์นี่ออกไป
เส้นหมาหอนนะครับเด้อ เอฟ ซีครับผมอืม
อืมเอา งวดก่อนผ่านไปเพื่อนเนาะ
มา ครับผม
เผาถิ่มแล้ว
เออ
เอา
อ่า
งวดนี้ ขอสามตัวแตกน้องปูเนาะ
สามตัว
อ่า เนาะ
นี่ผู้คมจะสามตัวไปเหรอ
โอ
อ่าเอาอาจารย์นิคม
้ของปูคมนี่มีแต่สามปูตัววัด
เนี่ย
อ่าอาจารย์นิ
ล่างสามตัวสองตัวล่างเนี่ยมันจะถือยังเห็นสามตัว
โอ้
อืม
แต่ว่าเน้นสามตัว
นี่ว่าไปเลย
อืม
โอ้
เขามาถือมากองดักไปข่อยว่าเสืออีนี่
โอ
โอ้้ โอ้บ่ถือมากองดากสุโรบติปู
บอกอีอ่ะ
<laughs> อ่ะมันออกอีหลีติ
อืม
บ่หันบ่สือมันกองดักใส่ข่อยด้วย
โอ
อ่ะ
วางอย่างนี้
้โอ
ครับผม
ก็ตัวอีอ่ะ
้
อ่ะ
อืม
ตามมันกองก็
อืม
โอ
ออกแล้ว
อืม้
อ่ะ
อ่า
โอ้ เอาวันนี้เป็นจังไดพี่น้อง
ครับผม
อ่ะรอติดตามไปพร้อมๆกัน
อันนี้เดี๋ยว
อืม
ขอคุ้มยาก่อนของบ้านก่อน
อ่า
อ๋อ
ตกมาจะไป ผมว่าต่อยนะ
เออ
สวัสดีครับ
ต้นจนเลื่อยเลื่อยเน่าอ่ะนะ
โอ้จนเน่า
ก็ตัดนี่ออกไง
โอ้
นี่ก็เอาหอยนี่สิ
ครับ
บ่วงยังของอยู่ได้บ่วง
อ
โอื้
ม
เนี่ยบ่วง
บ่วงก่อนนี่แหละบ่วงของนั่นเลยขอตัว
โอ้นี่ว่าเสือกเส้นที่เน่าค่าต้น
นี่แหละ
โอ้ครับ
นี่ตัวตัวนี้จะตัวใหม่
ดีครับผมอืมอืม
นี่ นี่นี่เส้นม้าหอนนี่
โอ้เส้นนี้เส้นมาหอน
นี่เส้นม้าหอน
อืม
เมื่อนี่สิเอาเน่าค่าต้นคือเส้นมาหอนปู
อ้ามาเที่ยว เส้นม้าหอนก่อนนะเพราะว่าเป็น นี่เป็นม้าหอน
เส้นมาหอน
นางฟ้าต้น
อืมอืม
กันคู่กันก็จะแห้งกด
โอ้ครับผม
โอ้เอา เอาจากจากรถปู
อืมเอา
ทีเดียวเลยมัดเม็ดเดียว
เออ
อืมเอาเม็ดเดียวเลยจังๆเลย
อืม นะ
เอาทีเดียวจังๆหึ
เฮ้ย ไม่ยังปู
กันแล้ว
ว้าว
โอ้ โอ้
เอาข้าต้น
เสียงดังเลย
อืมขวบยังเหรอวะหัน
จังหวะ
อืม
กึกลึกเลยครับ เอฟ ซี ครับผมได้ยินเสียงบอย
ปาโต
เอฟ ซี ครับผม อืม
โอ้
อืม
ขอเข้ามาเพิ่นบัก
อืม
เอาไว้ก่อน้ขอเข้ามา
โอ
โอ
มีทุกรูปได้อยู่นี่
้ อืม
มีหอดสายไฟ
โอ
อ้
อยู่นี่ผูกคอตายอยู่นี่บัด
ืม
ครับผม
อืมร่วมกันที่นี่มัดเป็นบ่ปัว
แม่น
อืม
เอาเอาเนาห้าต้นว่าสั่นพี่น้อง
ครับผมอืม
อ่ารอติดตามเอาของแท้พี่น้อง
เนี่ย
อยู่กลางโคกกลางป่า
อืม
มันเข้าบ่ได้ตรงนี้มันเกี่ยว
อืมครับ
เอาของแท้ของแท้
อืม
อืม
ผีเขาเอาผีไปต่อผี
โอ้ผีต่อผี
อืม
ผีต่อผี
ก็เลยเอาสองเส้น
เนี่ย
อืม
อืม
ผีต่อผี
ครับ
อืม
พูดนั่นเป็น
อืม
ผีต้องต่อผีเด้
อืม
อืม
เฮ็ดเทื่อละเส้นนั่นล่ะแต่ว่าสิต่อผีนั่นเลย
โอ
อื้ม
อืม นี่คือเป็นวิธีใหม่นะครับเด้อ
อืม
อ่าแต่ปกติแล้วคนเอาเส้นเดียวนี่ผู้คนว่าผีต่อผีครับพี่ครับ
เพราะว่าเฮ็ด มันน้อยเรียกเพราะมันมันต้องงออก
อืม อืม
อยู่แล้วน้ำมันน่ะมัน
เนี่ย
อื
มันมันสิเป็นสามตัวบ่ได้
ม
ครับผมต้องยกทีละตัว
แม่น
โอ้จะเป็นสามตัวรอบเดียวไม่ได้
อืม
มันแคบ
อ่ามัน
มันบ่
อืม
แคบ
มันอ่างไง
ครับอืม
ครับผม
แล้วก็ผีต่อผี
อืม
อืม
เพราะว่าผู้นั้นบ่รู้จักชื่อเพิ่น
อ
อืมื
ม
เพิ่นเน่าฮะเนาะสุกคาต้นไปแล้วนะ
ครับผม อืม
ทุกค่าต้นเตี้ย
อืม
จนเน่าค่าเสือกครับพี่ผม
โอ
สุกคาต้น้
คนเลยเอิ้นสุกคาต้น
อืม อืม
เอาบ่มีกระดาษมีหยังห้องบ่ปูคือยังไง
นี่แหละเด้อ
ฮะเอาเอาว่างใส่
อืมเอาจ้าจ้าเลยจ้าจ้าเลย
จ้าๆเลย
บ่ว่าขัดสินะ
อืม
ผู้ใดมีถูกเพียงก็มาเด้อถือเลขถือเบอร์
โอ
อ้ืม
ผู้ใดมีธูปมีเทียนก็เอามา
บอกงานก็
อืมครับ
อืม
<coughs> สาธุสาธุสาธุอันนี้จะเปิดภูมิแล้วนี่เปิดภูมิก่อนเปิดภูมิเจ้าที่มันคือภูมิยาเพิ่น
ครับ ครับผม
ให้เปิดออกเพิ่นมาเปิดออกเพิ่นจะปล่อยมันนี่มา
อืม
อ
บ่ทินเพิ่นนะ
อืม คืรับ
ม
คือเจ้าทินน่ะว่าไง
ครับ
คือนักเลงเจ้าทินนั่นล่ะ
อืม ครับผม
มันมาขาดทินกูมึงเสียค่าคู่กับใคร
อืม
อ
อื
ม
หนีกันกันถือก็ต้อง
ืม
ครับผม
เลี้ยงเพิ่น
อืม
ครับผม
ให้เพิ่นแต่ว่าคนถือบ่มาเลี้ยงจักเที่ย
โอ
เออ้
มึงเอ้ยบ่มาเลี้ยง
อืม
ถือแล้วก็เป็นไรตังค์กัน
ครับผม
อืม
เป็นอันนึงแต่ว่ามื้อนี้บ่หองซ่องเด้อคู่คม
อื
ครับผม
บ่หองซ่องมาจากร้อยซ่องก็ได้อยู่เนี่ย
ม
โอ
อ่ะยินดี้ต้อนรับ
ครับผมอืม
มาร้อยซ่องก็ถึงร้อยเที่ยวพุ่นแล้ว
อ
เออ อืมืแห้งถือหลาย
ม
อืม
อ่าเอาครับ เอฟ ซี ครับผม
สาธุสาธุสาธุ นะโมเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดตีวิโสภะคะวา สาธุสาธุสาธุสุรันโทเยเทวาสังฆาสมาคตาดุลาเทพราเจ้าทั้งหลายฝ่ายบุญมีอินทาธิปติราชเจ้าผู้เป็นเขาเป็นประธาน กับทั้งท่าผมสมีมันอันเรื่องเดชกับพระอาทิตย์ตนเจ้าวิเศษชัยแสง ทั้งพระจันทร์จรยังพงพ้นรัศมีหงวิหา พระลาหัวสุรินทาตนเมื่อป่ามวลอาตุกวิหนตนตะลงมีมันเพียมพรมกับพญายมราชเจ้าหอดาดี กับนางทรน้อยแนบนำทุกเขียนทำทุกหินผาในเพลานยันกวางปืนเป็นธรณีทั้งสาโบกธรณีทุกยอมยันมหาไมโคดโพสีอันมีผาใดผานางกำไปใส่เมืองกรุงศรีกำไปขวาเป็นแดนแก้วเป็นเกิดขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลายจงเสดีลายลาลงมาด้วยกันทุกท่านทุกตนทุกองค์เถิน สักจังอรัตนังกะโลมา มาเด้อญาติสัญญาณขออัญเชิญทุกทุกพุ่มที่ทาง ขออัญเชิญผีบุผี พอมีญาติผีผูกข้อตายอยู่นี่ลอยก็ผีมาหนีมาอยู่ในกันอยู่นี่เสียกในเบอร์นี่
โอ้
ผีถึงเงาเปื่อยผีบ่มีขุดมีญาติอยู่นี่ก็มาอัญเชิญมาจากถือเลขสามตัวมามีเดี๋ยวนี้มาเล่นกันมาบอกเลขนะขันมาถือบัดนี้สูมทิมเบิดเรียกเสียกอยู่เนี่ย
โอ
โอ้้
อืม
เอา
เอาเด้อ อืม
สามตัวบ่แตกสุมทิมเลย
ครับผมให้มีหมองอยู่เด้ออืม
บ่มีหมองอยู่แท้
กันบ่ถือนี่สุมทิมหมด
อืม
ชูเส้นว่ากันว่าอืม
อืม อืม
นานิจาวตสังขาราอุปาทเวรมิโนอุปาจิตตวาลุนเตสังโวปัสโมสุโคนิจาวตสังขาราอุปาทเวธัมมิโน อุปาจิตตวาลุนเตสังโวปัสโมสุโคหัดเขาหัดเขาหัดเขาดู เอสังโวปัสโมสุโค อาจิลังมัตยังกยงปฏิงเทติโกปิโยมะกลิงกลังอายันจโกตักขินาทินาสังกัมยุตา ทีกตังกตาโตอุปกปติโสดาสมุเปตานะภูชาตกตาโลลาพลังวิโคมโนปฏิมังตุมเมปุญญังปัสดังอนปฏิอุหัดเขาหัดเขาโอ้หัด
โอ้
มุดขอ ทีโอ้หักแห้งครับ
โอ้
อ่ะบอกมาสามตัวแดนมาเลย เป็นตัวไหนตัวเก่าก็ตัวใหม่ก็บอกมา
อืม
อืม
สมิจเมนาสังสีโมพระมาเตมาเตมาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาภปมิเตภมิมะมิงกบารุเร มฤตวานัมเมตตัมเมตบตันตบิตาม นะมะนะนะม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 ะนะ เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีมา เลียนออกมาเบิ่งดู
อืม
กำลังมากำลังเรียน ตัวแรกมาแล้วเจ็ด
อืม
โอ้เจ็ดมาแล้วปู
เอาเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วครับพี่ครับผม อืมนะ ตัวแรกปูว่าเป็นเลขเจ็ดนะครับพี่ครับผม เป็นเลขยังกระเบื้องนะครับพี่ครับ
ขั้นให้ก็ให้ได้หยุดก็หยุดไป เลขออกมันดังมึง อ่ะหยุดแล้วเนาะ
อื
ครับผม
หยุดหยุดแล้ว
ม
นิ่งแล้วเดี๋ยวนี้ย้ำไปย้ำไปบัดนี้ย้ำไปก่อน ตัวนี้เลขเจ็ดน่าดูได้สองตัวเลขเจ็ด
อ่าเป็นยาไว้ด้วยครับได้พี่ครับผม
เลขเจ็ดที่เลขสองตัวนี้ศูนย์เนี่ย
อืม
ตีไปก่อนเด้อเจ็ดกับศูนย์
อืม อืม
มีกระดาษมาว่างบ่ ตัวนี้มา
อ่าตัวแรกครับผม ตัวแรกเป็นตัวแรกครับปู
เลขเจ็ด
อ่า เลขเจ็ด
เจ็ดศูนย์อยู่เนี่ย
อื
นะ
ม
หักซะหน่อย
เอา ตัวแรกเป็นเลขเจ็ดครับพี่ผม
อืม